หลังจากที่ดิสนีย์เจ๊งไปกับโปรเจกต์ Snow White ครับ ที่ลงทุนไปโคตรเยอะเลยแต่ว่า ตอนนี้ Snow White ทำลายสถิติครับ กลายเป็นหนังอันดับหนึ่งที่ขาดทุนมากที่สุดของดิสนีย์เลยครับ เป็นสถิติที่โคตรน่าดีใจจริงๆสำหรับคนที่เป็น anti-fan ทำให้ดิสนีย์หยุดทุกโปรเจกต์ที่เป็น live action เพราะว่าดิสนีย์กลัวว่า live action เรื่องหน้าที่กำลังจะวางแผนสร้างจะเจ๊งเหมือน Snow White ที่เขาไม่รู้ว่าดิสนีย์ไม่รู้หรือว่าที่คนไม่ชอบ Snow White อ่ะมันเป็นเพราะอะไร มันไม่ได้เกี่ยวกับการเอาการ์ตูนมารีเมคเลยใช่ไหมครับ มันเกี่ยวกับสิ่งที่คุณน่ะเคารพคนดูหรือเปล่า โปรเจกต์ Rapunzel ที่กำลัง casting ก็หยุดไว้ก่อนอย่าเพิ่งสร้าง ทุกโปรเจกต์คือ pause ไว้ก่อนครับดิสนีย์เลยเปรียบเสมือนว่ากำลังกลัวว่าจะทำ live action ต่อดีไหม จากการเจ๊งแค่เรื่องเดียว แต่ทีนี้ครับ ผมคิดว่า Lilo and Stitch ครับ live action ที่เป็นเสมือนความหวังครั้งใหม่ของดิสนีย์อาจจะทำให้ดิสนีย์กลับมาวางแผนสร้าง live action ต่อก็ได้ เพราะจากที่ผมได้เห็นวายช่วงนี้ marketing ช่วงนี้ feedback แง่บวกตลอดของโปรเจกต์นี้ ผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยมีศักยภาพมากพอครับ ที่จะสามารถทำให้ดิสนีย์ใจฟูขึ้นอีกครั้งในการกลับมาวางแผนสร้าง live action เรื่องอื่นๆ และกลับมา casting Rapunzel ต่อเขาบอกเลยครับว่าผมตื่นเต้นกับโปรเจกต์ Lilo and Stitch มากและนี่ครับคือสิ่งที่ผมจะเอามาพูดในคลิปนี้ รวมถึงจะมาวิเคราะห์ด้วยว่าทำไมคนเอเชียถึงชอบเจ้า Stitch มากนัก และคลิปนี้ครับผมอาจตอนนี้ผมยังไม่ได้ดู Lilo and Stitch Live Action เพราะว่าหนังมันยังไม่เข้า คลิปนี้อาจจะโพสต์หลังหนังเข้าหรือก่อนก็ได้นะครับ แค่บอกไว้ก่อน ผมพูดเต็มปากเต็มคำเลยว่าผมเนี่ยเป็นแฟนคลับแฟรนไชส์ Lilo and Stitch มาก เพราะว่าผมเนี่ยดูมาตั้งแต่เด็กเลยครับ ผมตื่นเช้าทุกวันเสาร์เจ็ดโมงเช้ามานั่งรอดูซีรีส์ Lilo and Stitch บนช่อง Disney Plus เอ้ย บนช่อง Disney Club ของช่องเจ็ดทำให้ผมเนี่ยผูกพันกับตัว Stitch มาเพราะว่าผมดูทุกเช้าวันเสาร์ตั้งแต่เด็กเลย และถ้าไม่เชื่อนะ ผมมาทำคอนเทนต์ Stitch ในช่องนี้หลายคลิปมาก ก่อนที่โปรเจกต์นี้จะประกาศทราบด้วยซ้ำผมทำตั้งแต่ช่วงผมเปิดช่องแรกๆเลย เพราะว่าผมเนี่ยสนใจในโลกของ Lilo and Stitch มาก มันสร้างเรื่องราวจักรวาลได้เจ๋งมากๆเลยครับ ผมก็เลยทำคอนเทนต์ในช่วงที่มันยังไม่มีกระแสเท่าทุกวันนี้เลย สามารถไปรับชมให้กำลังใจคลิปเก่าๆผมด้วยนะครับ <laughs> และผมคิดว่าหลายคนเนี่ยรู้จักเจ้า Stitch ในหลากหลายสื่อ บางคนรู้จักจากซีรีส์เป็นอันดับหนึ่งก่อน เพราะผมเนี่ยรู้จักเจ้า Stitch จากซีรีส์ผมไม่เคยดูหนัง Lilo and Stitch ภาคแรกก่อนเลย ผมรู้จัก Stitch จากซีรีส์ที่ฉายบนช่อง Disney Channel เอ้ย Disney Club ช่องเจ็ดพอผมชอบเนี่ยผมก็ค่อยๆ มาไล่ตามดูหนังต่างๆของ Stitch ครับซึ่งมีเยอะมาก แต่ว่าโปรเจกต์ Live Action นี้ครับก็จะเป็นการอิงเรื่องราวจากหนังภาคหลักครับในปี สองพันสอง กับเรื่อง Lilo and Stitch ที่ประสบความสำเร็จมาก จากข้อมูลที่หามาครับ เรื่องนี้ครับทุนสร้างประมาณ แปดสิบ เหรียญกว่าๆแต่ว่าทำรายได้ไปมากถึง สองร้อย กว่าเหรียญเลยเท่าทุนสร้างของ Snow White เลยอ่ะพอหนังภาคแรกประสบความสำเร็จครับมันก็เลยทำให้ จักรวาลนี้ถูกขยายมากขึ้น ถูกแต่งเรื่องราวมากขึ้น เรื่องราวของเจ้า Stitch เนี่ยก็ถูกสร้างมากขึ้นเรื่อยๆทำให้หลายคนเนี่ยได้เริ่มรู้จักเจ้า Stitch จากสื่อแต่ละภาคที่แตกต่างกันครับ บางคนรู้จักเจ้า Stitch จากภาคสองบางคนรู้จัก Stitch จากอนิเมะแต่สิ่งที่คนเหล่านั้นมีเหมือนกันก็คือ พวกเขาชื่นชอบเจ้า Stitch ครับ เพราะว่าเจ้า Stitch เนี่ยเป็น character ที่น่าสนใจมากๆเลย แต่ Stitch เนี่ยเป็นตัวละครที่มีความแสบ ความป่วน ความบ้า แต่ก็ยังมีจิตใจของความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ความห่วงใยผู้อื่น ตามประสาตัวเป็นพระเอกใช่ไหม แต่ทว่าเรื่องราวของมันในหนังภาคหลักเนี่ย มันค่อนข้างทรงพลังแล้วก็ resonate กับคนหลายคนมากๆเลยครับ และผมชอบมากที่ Live Action เนี่ยก็ดึงเอา character ตรงนี้ของเจ้า Stitch ที่มีความบ้า ความป่วน ความกวนอย่างเงี้ยมาใช้การโปรโมทหนัง เพราะในการ์ตูนครับ ในปีสองพันสองเนี่ยการ์ตูนเนี่ยก็ใช้ character ความป่วนความสร้างความโกลาหลของเจ้า Stitch เนี่ยมาโปรโมทหนังเหมือนกัน เพราะว่าดิสนีย์ครับเคยทำตัวอย่างหนังเรื่องนี้ โดยการที่เจ้า Stitch เนี่ยไปป่วนโลกของดิสนีย์ในยุคไดโนเสาร์ต่างๆไม่ว่าจะเป็น Lion King ที่ราฟิกิอุ้มเจ้า Stitch แทนแทนจัมบ้า เอ้ยแทนซิมบ้า Stitch ขี่ยานไปป่วนอาลาดินกับจัสมิน หรือว่าเจ้า Stitch เนี่ยขึ้นไปป่วนฉากเต้นรำของเบลกับอสูรอย่างเงี้ย หรือการที่มันไปขัดจังหวะแอเรียลตอนกำลังร้องเพลง Part of Your World Reprise อะไรอย่างเงี้ยครับ มันเป็นคอนเซปต์ของการเอา character เนี้ยมาใช้การโปรโมท และมันทำให้คนน่าสนใจ อยากจะดูเจ้า Stitch มากขึ้นว่า เฮ้ยทำไมมันมาทำลายบรรยากาศสร้างความโกลาหลในแอนิเมชันที่หลายคนชื่นชอบ Lilo and Stitch ครับ มีการโปรโมทแบบนี้ หนังก็เลยประสบความสำเร็จด้วย เหมือนกันกับ Live Action ครับ สิ่งที่เริ่มต้นของความไวรัลของการโปรโมทเอา character ของเจ้า Stitch เนี่ยมาใช้และค่อนข้างได้รับความสนใจมากก็คือดิสนีย์เนี่ยทำตัวอย่างหนึ่งครับที่เอา Stitch เนี่ยไปโผล่ในสนามบอลในช่วงที่มีการแข่งขันซูเปอร์โบว์คือคือช่วงเวลานี้ครับแทนที่จะทำเอาตัวอย่างหนังไปฉายในช่วงซูเปอร์โบว์ใช่ไหม เพราะว่าเป็นช่วงที่คนอเมริกันเนี่ยต่างดูกันทั้งนั้นเลย แต่ดิสนีย์กลับไม่เอาตัวอย่างหนังไปฉายครับกลับทำคลิปเฉพาะพิเศษ โดยการเอาเจ้า Stitch เนี่ยไปป่วนสนามซูเปอร์โบว์และผมคิดว่านี่โคตรเป็นการตลาดที่โคตรเจ๋งแล้วก็โคตรแบบทำให้นึกถึง Stitch เวอร์ชันการ์ตูนมากๆเลย การทำแบบนี้มันทำให้คนรุ่นใหม่ๆหรือคนที่ชอบการ์ตูนเนี่ยได้สนใจเจ้า Stitch มากขึ้น ได้อยากรู้ว่าไอ้เจ้าหมาสีฟ้าที่ไปป่วนในสนามเนี่ยมันคือตัวอะไร มันก็เพิ่มความอยากดูให้กับคนดูใหม่ๆ ที่ไม่เคยดูหรือคนเก่าๆก็ว่ากันไปครับ และจะทำการโปรโมทที่เอาเจ้า Stitch เนี่ยไป ปรากฏในโปสเตอร์ live action เรื่องต่างๆของดิสนีย์ไม่ว่าจะเป็น Aladdin Snow White Beauty and the Beast หรือ Lion King Moana ภาคสองอย่างเงี้ย คือมันเป็นการที่แบบว่าโปรโมทหนังเรื่องใหม่ไปในตัว โปรโมทหนังเรื่องเก่าไปในตัว แต่ก็นำเสนอ character ความสร้างความปั่นป่วนความกวนของเจ้า Stitch ได้น่าสนใจมากๆ ต่อแฟนคลับดิสนีย์แล้วก็แฟนคลับไทยใหม่ๆด้วย แถมช่วงหลังวันนี้ครับดิสนีย์ก็ทำการโปรโมท Stitch โดยการทำหุ่นเจ้า Stitch เนี่ย ไปปรากฏที่โรงหนัง Cinemark ที่เอาหุ่น Stitch เนี่ยไปสแกนตั๋วหนัง หรือเอาเจ้าหุ่น Stitch นะครับไปขับรถตระเวนทั่วโรงหนัง สร้างความสนใจให้คนที่ไปดู Thunderbolt ช่วงนั้นมาก ๆ เลย หรือทำเจ้า Stitch เนี่ยไปโผล่เซอร์ไพรส์จากถังป๊อปคอร์นอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นการตลาดที่โคตรน่ารัก แต่ก็รักษาความเป็น character และวิธี marketing แบบเดียวกันกับที่การ์ตูนทำซึ่งผลก็คือมันไวรัลไงครับในแต่ตอนที่เอามาสคอต Stitch เนี่ยไปโผล่โรงแรมเดียวกันกับที่เลดี้กาก้าอยู่ที่ริโอ ตอนนั้นเนี่ยแฟนคลับ Little Monster รอกาก้าอยู่ใต้โรงแรมใช่ไหมเยอะมาก แล้วดิสนีย์ก็เอามาสคอตของ Stitch เนี่ยไปปรากฏห้องข้างๆกาก้าทำให้ได้รับความสนใจเพิ่มมากขึ้นไปอีก ก็เป็น marketing ที่โคตรน่ารักอะและมันยิ่งเพิ่มกระแสแง่บวกให้กับหนังเรื่องนี้ไงครับ ผมรู้สึกว่าตั้งแต่การประกาศโปรเจกต์มาเนี่ย ผมไม่ค่อยได้เห็นกระแสแง่ลบที่รุนแรงเท่า Snow White กับโปรเจกต์นี้เท่าไหร่เลย เริ่มตั้งแต่การประกาศโปรเจกต์คนตื่นเต้นผมตื่นเต้นมากๆไหนจะช่วงประกาศ casting ที่ได้น้องไมอาเคอาโลฮาเนี่ยมารับบทลีโล ก็เป็นกระแสแง่บวกว่าน้องเนี่ยก็เป็นคนฮาวาย แล้วก็มีคลิปที่แสดง skill การเต้นระบำฮาวายทำให้แฟนคลับต่างมั่นใจในการ casting นี้ต่างมั่นใจในน้องคนนี้ครับ แต่ก็มีดราม่าบ้างเล็กๆอย่าง casting ของสีผิวของคนที่รับบทนานี่พี่สาวของลีโลที่ผิวขาวเกินไป ซึ่งเป็นดราม่าที่ประสาทแดกมากเพราะว่าคนที่ได้เป็นนานี่เนี่ยก็เป็นคนมีเชื้อสายฮาวายป่ะหรือดราม่าที่ผมแอบเอะใจแล้วก็ไม่ค่อยพอใจก็คือดราม่าที่พีคลี่แต่ไม่มีการแต่งหญิงใน live action นี้ ก็เป็นคงจะเป็นเรื่องของที่ช่วงนี้ดิสนีย์กำลังกลัวประเด็น แอล จี บี ที คิว พลัส ที่ว่าถ้าหากว่านำเสนอไปในสื่อเด็กอาจจะทำให้หนังเจ๊งเพราะว่าดิสนีย์เคยนำเสนอเรื่องนี้ในสองแอนิเมชันที่เจ๊งทั้งสองเรื่องเลยทำให้ดิสนีย์อาจจะ blame ว่าการนำเสนอ แอล จี บี ที คิว พลัส อาจจะเป็นปัจจัยหลักๆเลย ที่ทำให้หนังเจ๊งทำให้พิกลี่ไม่มีการแต่งหญิง ก็แอบเสียดายเหมือนกันเพราะว่า character แต่งหญิงของพิกลี่เป็นอะไรที่ เป็น iconic แล้วก็เรียกเสียงหัวเราะเป็นมุกที่ฮามากๆเลยของ ของจักรวาลของ Stitch ครับ ไม่ว่าจะเป็นหนังหลักหนังภาคแยกพิกลี่แต่งหญิงทุกเรื่องเลยครับ ซึ่งปัจจัยเหล่านี้ครับ ที่กระแสแง่บวกมีมากกว่าแง่ลบ ค่อนข้างมั่นใจแล้วว่าโปรเจกต์ Lilo and Stitch Live Action จะเป็นโปรเจกต์ที่จะมากอบกู้ดิสนีย์ให้กลับมาเชื่อมั่นในการหยิบหนังเก่าๆตัวเองมาทำรีเมคแน่นอน และคงทำให้ดิสนีย์ตาสว่างเลยว่า ควรจะทำอะไรที่เหมาะสมกับ Live Action ดี เพราะว่า สองโปรเจกต์อย่างนางเงือกอย่าง Snow White มันเจ๊งเพราะอะไรดิสนีย์ก็น่าจะรู้แล้ว และถ้าหากว่า Lilo and Stitch ที่มีการนำเสนอสิ่งที่อิงจากต้นฉบับมีการเคารพต้นฉบับแบบนี้ และถ้าหากว่ามันประสบความสำเร็จดิสนีย์ก็คงจะรู้ว่าตัวเองควรจะทำอะไรกับ live action เรื่องต่อไป และไม่ควรจะทำอะไร ไม่ใช่จะมาโทษหนังที่ตัวเองเลือกจะไม่เคารพต้นฉบับมันเจ๊ง ถ้าหากว่าหนังที่เคารพต้นฉบับอย่าง Lilo and Stitch ประสบความสำเร็จนะ ผมคิดว่าดิสนีย์ก็น่าจะรู้แล้วแหละว่า ตัวเองควรจะทำ live action เรื่องอื่นๆ ใน way แบบไหนกันแน่ และถ้าหากว่าเรื่องนี้ครับประสบความสำเร็จนะ ผมคิดว่ามันจะเป็นอีกประตูบานหนึ่งเลยครับ ที่จะทำให้แอนิเมชันของดิสนีย์จากยุค post Renaissance หรือยุคหลังฟื้นฟู มีโอกาสได้ถูกหยิบขึ้นมาทำ live action ด้วยอ่ะ เพราะว่าเอาจริงๆนะ live action ที่ผ่านมาเนี่ยดิสนีย์เลือกเลือกแต่การ์ตูนที่ขึ้นหิ้งใช่ไหมครับ ส่วนใหญ่มาจากยุคเรเนซองส์แต่ว่าแอนิเมชันของดิสนีย์ในยุค post Renaissance เนี่ยมันมีความไซไฟมันมีความมันมีความผจญภัยมากกว่า แล้วดิสนีย์เนี่ยเป็นที่รู้จักในเรื่องของความแฟนตาซีความเป็นแอนิเมชันเพลงไง แต่ว่าแอนิเมชันดิสนีย์ยุค post Renaissance เนี่ยไม่มีเพลงเลย และที่สำคัญครับแอนิเมชันในยุคนี้ประสบความสำเร็จน้อยมาก มีแค่ สอง เรื่องครับที่ค่อนข้างเป็นหน้าเป็นตาในยุคนี้ก็คืออย่างเรื่องอ่า Lilo and Stitch แล้วก็ The Emperor's New Groove ส่วนที่เหลือครับเจ๊งหมดเลย ก็ไม่น่าเชื่อว่าดิสนีย์จะหยิบมา ถ้าหากว่า Lilo and Stitch เนี่ยสามารถทำกำไรได้มาก โอกาสที่แอนิเมชันเรื่องอื่นจากยุคนี้อาจจะมีโอกาสได้ถูกหยิบขึ้นมา เพราะว่าเอาจริงๆนะแอนิเมชันในยุค Post Renaissance ของดิสนีย์ครับ สนุกมากเพราะดีเพียงแต่ว่ามันเป็นอาจจะ marketing ไม่ดีหรือเปล่าหรือว่ายังไงแต่ว่าว่าถ้าหากว่าคุณได้ดู Treasure Planet ถ้าหากว่าคุณได้ดู Bolt เงี้ยมันสนุกมากๆเลย ก็หวังว่าถ้าหากว่าเอามาทำนะ โอ้โห มันจะเป็นสเกลที่ใหญ่ใช้ทุนหนา เป็นงาน ซี จี หลักๆอ่ะ ก็คงจะเป็น live action ที่น่าดูเหมือนกัน ก็หวังว่าแฟนๆดิสนีย์ที่เป็นแฟนๆแอนิเมชันในยุคนี้จะมีโอกาสได้เห็น live action ของแอนิเมชันใน era นี้ของดิสนีย์ครับ และหนังเรื่อง Lilo and Stitch ครับใช้ทุนสร้างประมาณร้อยล้านกว่าเหรียญครับ ซึ่งถือว่าก็ไม่ได้มากเท่าไหร่ถ้าเทียบกับโปรเจกต์ก่อนหน้านี้อย่าง Snow White หรือว่าอย่างนางเงือกทำให้ผมคิดว่ามันมีศักยภาพมากพอที่จะสามารถสร้างกำไร แล้วก็กู้ชื่อเสียงของดิสนีย์กลับคืนมาได้ครับ เพราะว่าหนังเนี่ยถูกประเมินเลยว่า สี่ วันแรกของการฉายเนี่ยแม้ว่าจะฉายชนกับ Mission Impossible ภาคล่าสุด แต่ก็มีศักยภาพที่ สี่ วันแรกเนี่ยจะสามารถทำเงินไปมากถึง สองร้อย ล้านกว่าเหรียญ ซึ่งถือว่าทำกำไรไปเลยครับ แค่ สี่ วันเอง การคาดการณ์นี้ถ้าหากว่าเป็นจริงเนี่ย โอ้โห ผมคิดว่ามีโอกาสพันล้านเลยนะครับเนี่ยแฟรนไชส์ Lilo and Stitch เนี่ยไม่ใช่แฟรนไชส์ขี้หมูขี้หมาเลยนะครับ เพราะคุณรู้ไหมครับว่า แค่ลำพังเจ้า Stitch เนี่ยถูกประเมินไว้ว่าทำเงินตั้งแต่ถูกสร้างขึ้นมาในปี สองพันสอง เนี่ยถูกประเมินมูลค่าตัวแฟรนไชส์ไว้ว่าสามารถทำเงินไปประมาณ หนึ่งพัน ล้านเหรียญเลยครับ ถือว่าแฟรนไชส์เนี้ยเป็นแฟรนไชส์ที่ประสบความสำเร็จมาก และผมมั่นใจแล้วว่าตลาดเอเชียเนี่ยจะสามารถสร้างกำไรให้หนังเรื่องนี้มากๆเลย เพราะว่าคนเอเชียเนี่ยชอบเจ้า Stitch มากเป็นพิเศษเลย จากข้อมูลที่ผมไปหามาเนี่ย คนญี่ปุ่นชอบเจ้า Stitch มาก ตามดิสนีย์แลนด์โตเกียวเนี่ยมีสินค้า Stitch ขายทั้งปีเลย และมีเครื่องเล่นที่เป็นธีม Stitch โดยเฉพาะเลยครับ มันก็เป็นข้อพิสูจน์ว่าคนเอเชียชอบ Stitch มาก คงเป็นเพราะว่าเจ้า Stitch เนี่ยมีภาพลักษณ์ที่มีความเป็นมาสคอตน่ารักเหมือนโดเรมอนเหมือนโปเกมอนปิกาจูเหมือนคิตตี้อะไรเงี้ย แล้วมันก็ประสบความสำเร็จในตลาดของคนที่ชอบอะไรแบบแบบนี้ก็อย่างญี่ปุ่น รวมถึงจีนด้วยจีนก็ชอบเจ้า Stitch มาก คือพูดเลยครับว่าสินค้า Stitch เนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องมีอะไรใหม่ๆ ไม่ไม่จำเป็นที่จะต้องมีสื่อใหม่มาโปรโมทสินค้าของมันก็ขายได้ เหมือนกับที่มิกกี้เมาส์ขายได้ตลอด พวกเจ้าหญิงอย่างแอเรียลซินเดอเรลล่าเนี่ยไม่ต้องมีอะไรใหม่ก็สามารถขายสินค้าได้ตลอดใช่ไหมครับ Stitch เนี่ยจึงเป็นตัวละครดิสนีย์ที่ทำเงินได้มหาศาลแค่เพียงตัวเดียวเดียวๆ และรู้ไหมครับว่าชื่ออย่างเป็นทางการของแฟรนไชส์เนี้ยมันควรจะตั้งชื่อว่า Lilo and Stitch ใช่ไหมครับ เพราะว่าต้องตั้งชื่อตามหนังภาคแรกที่มันถูกสร้าง แต่ชื่อทางการของมันน่ะถูกแฟรนไชส์เนี้ยถูกตั้งชื่อว่า Stitch เฉยๆ ไม่มี Lilo นะครับ ซึ่งก็เป็นข้อพิสูจน์ครับว่า Stitch เนี่ยเป็นตัวละครที่สร้างเงินให้ดิสนีย์มหาศาลโดยเฉพาะตลาดเอเชียครับ และทำไมผมถึงพูดว่าตลาดเอเชียใช่ไหม ผมเอาอะไรมาการันตีล่ะ ผมอาจจะไม่มีข้อมูลที่เป็นตัวเลขรายได้มากางให้คุณผู้ชมดู แต่คุณผู้ชมครับลองสังเกตตรงนี้นะครับดิสนีย์เนี่ยถึงขนาดทำแอนิเมชันของ Stitch ภาคแยก ที่เป็นอนิเมะญี่ปุ่นที่ชื่อว่า Stitch และเอาเจ้า Stitch เนี่ยไปผจญภัยที่ญี่ปุ่น และเป็นแอนิเมชันที่ดังมากฉายช่อง เจ็ด ด้วย มีถึง สอง ซีซั่น The Movie มีนับไม่ถ้วนของแอนิเมะนี้ รวมถึงการมีภาคแยกอย่าง Stitch and I ที่เป็นที่เอาเจ้า Stitch ครับไปผจญภัยที่ประเทศจีนโดยเฉพาะเลย นี่มันก็พิสูจน์ครับว่าตลาดเอเชียเนี่ยเจ้า Stitch เนี่ยได้รับความนิยมมาก ถึงขนาดที่ดิสนีย์ครับยอมเอาเจ้า Stitch ครับมาสร้างเรื่องราวที่แถบเอเชียโดยเฉพาะเลย เพื่อเอาใจคนเอเชีย ผมก็เลยไม่แปลกใจครับที่คุณจะชอบ Stitch ขนาดนี้ และผมคิดว่าที่คนชอบเจ้า Stitch เนี่ยคงเป็นเพราะว่าความน่ารักของการออกแบบตัวละครใช่ไหมครับ ที่ตอนแรกเกือบจะออกแบบน่ากลัวแล้ว แต่ว่าทางทีมงานหนังภาคแรกก็ได้เคาะเป็นเจ้าหมีโคอาล่าสีฟ้าน่ารัก และภาพลักษณ์แบบเนี้ยมันก็เลยทำให้มันจะไปตอบโจทย์ความน่ารักความคาวาอิของ เด็กผู้หญิงหลายคนแน่นอนนะครับ เพราะว่าสินค้าของ Stitch ที่ออกมาเนี่ยน่ารักจริงๆเลยใช่ไหมแถมลองสังเกตนะครับ ถ้าหากว่าคุณเดินผ่านร้านที่ขายของ Stitch เนี่ยคุณจะเห็น Stitch ตัวหนึ่งใช่ไหมสีชมพู หลายคนเนี่ยแทบจะไม่รู้จักว่า Stitch ชมพูคืออะไรคือตัวอะไรชื่อว่าอะไร ทุกคนรู้แค่ว่ามันน่ารักเพราะว่ามันมีรูปลักษณ์เหมือน Stitch และเป็นผู้หญิงแล้วก็สีชมพู แค่รูปลักษณ์เหมือนแบบเนี้ยทุกคนก็แบบว่ายอมควักเงินซื้อจ่าแล้วอะซึ่งก็การันตีใช่ไหมครับว่ามันน่ารักจริง แม้ว่า character ตัว Stitch ชมพูที่หลายคนไม่รู้จักว่าคืออะไร ทุกคนก็ยอมซื้อ จริงๆครับมันเป็นตัวละครประกอบด้วยซ้ำที่ปรากฏในซีรีส์ไม่กี่ตอนเอง ถูกวางบทเป็นแฟนของ Stitch เป็นสัตว์ทดลองที่มีพลังแบบใช้เสียงล่อลวงให้ทำเรื่องชั่วร้ายจนต่อมาครับก็เปลี่ยนใจมารัก Stitch เพราะว่า Stitch เป็นคนดีเป็นพระเอกใช่ไหมล่ะ ลองคิดดูสิครับ ตัวละครที่ปรากฏไม่กี่ตอนของซีรีส์น่ะกลับกลายเป็นตัวละครที่ถูกเอามาใช้เป็นสินค้าเยอะมากๆคู่กับ Stitch สีฟ้า เนี่ย confirm ว่าภาพลักษณ์ของตัวละคร Stitch เนี่ยมันขายดี แม้จะเป็นตัวละครที่หลายคนไม่รู้จัก แต่ว่ามันก็สามารถสร้างเงินกับการล่อลวงลูกค้าไปจักซื้อสินค้ามาเป็นเจ้าของได้ครับ ทีนี้ครับสำหรับผมในมุมมองเด็กผู้ชาย ผมคิดว่าสิ่งที่หลายคนชื่นชอบใน Stitch อาจจะไม่ใช่ความน่ารักของภาพลักษณ์ตัวละครก็ได้ ผมคิดว่าสิ่งที่เด็กผู้ชายชอบใน Stitch เนี่ยควรจะเป็นเพราะ character ของ Stitch เรื่องราวความบู๊ความบ้าระห่ำการผจญภัย ความเท่ของมันมากกว่า มากกว่าจะเป็นภาพลักษณ์อันน่ารักใช่ไหมครับ เพราะว่าผมเองเนี่ยก็ชอบ Stitch เพราะว่าเรื่องราวของมันเหมือนกัน เพราะว่าเจ้า Stitch เนี่ยมันเป็นตัวนำเสนอของคนที่ของคนที่เชื่อว่าตัวเองถูกวางกรอบไว้แบบหนึ่งและไม่สามารถเปลี่ยนได้ แต่ว่าสุดท้ายครับ เรื่องราวของเจ้า Stitch ก็ทำให้ทุกคนได้รู้ว่า คนเราอ่ะ มันจะเป็นต้องเป็นแบบที่เราถูกวางกรอบไว้ ทุกคนแบบเปลี่ยนแปลงได้เสมอ ทุกคนสามารถเป็นคนที่ดีขึ้นได้ ผมว่าเรื่องราวประมาณนี้แหละครับ ที่อาจจะ resonate กับกลุ่มเด็กผู้ชายมากกว่าความน่ารักของมัน เพราะว่าผมคิดว่าคนที่ซื้อสินค้า Stitch น่ะเป็นผู้หญิงซะมากกว่า อันนี้วิเคราะห์อันนี้มองจากมุมมองของผมนะครับ เพราะว่าคอนเทนต์ Stitch ของผมน่ะที่ผมทำก่อนหน้านี้นานละ คนที่ดูประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นผู้ชายมากกว่าเด็กผู้หญิงที่เลือกดูคลิปผม นี่ก็เป็นข้อมูลที่ผมเอามาประเมินร่วมด้วย มันก็เลยทำให้ Stitch เนี่ยสามารถเข้าถึงกลุ่มคนดูทุกเพศทุกวัยจริงๆครับ คนดูที่เป็นผู้หญิงก็จะชอบเจ้า Stitch เพราะว่ามันน่ารักและน่ากอดยิ้มน่ารัก ส่วนผู้ชายก็จะชอบความบู๊ความมันความซ่าของมันประมาณนี้ คุณผู้ชมชอบเจ้า Stitch เพราะว่าอะไร คุณผู้ชมชอบเจ้า Stitch เพราะว่ามันน่ารัก หรือว่าชอบเรื่องราวของสิ่งที่มันนำเสนอผ่านตัวละครนี้ ผมมาชอบอย่างหลักผมเลยมั่นใจแล้วว่าตลาดเอเชียเนี่ยอาจจะเป็นกำลังสำคัญในการทำให้เจ้า Stitch เนี่ยประสบความสำเร็จแน่นอน หนังเรื่องนี้และดิสนีย์ก็คงจะเริ่มตาสว่าง และก็รู้ว่าที่หนัง live action หนังรีเมคตัวเองเจ๊ง มันไม่ใช่เพราะว่า คนเรื่องเบื่อ live action อาจจะอาจจะ แต่มันเป็นแต่ว่าที่สองเรื่องก่อนหน้านี้มันเจ๊ง มันได้กำไรน้อย มันเป็นเพราะว่า you เลือกที่จะไม่เคารพต้นฉบับ you เลือกที่จะทำสิ่งที่ไม่เหมาะสม แต่ไม่ใช่ว่าผิดนะครับ ไม่ผิด ไม่ผิด แต่แค่อาจจะไม่เหมาะสมต่อฐานคนดูฐานเดิม คนที่ดูคลิปนี้หลังหนังฉาย คุณคิดว่าไงครับ ดูจบแล้วคุณคิดว่ามันมีโอกาสเรื่องราวพล็อตที่มันถูกมันนำมา reimagine ใหม่ เพิ่มความลึกความ deep ของเรื่องราวมากขึ้นกว่าเวอร์ชันการ์ตูน คุณคิดว่ามันดีพอหรือเปล่าที่จะมีศักยภาพทำกำไรให้ดิสนีย์อย่างมหาศาลหรือกลางๆก็ได้ ขอบคุณที่รับชมนะครับผมไปแล้ว